เขาจะมีความข้นขึ้นมาอีกเนาะ พูดถึงน้ำน้ำของขนมนะคะเนาะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงแล้วก็โอเคนะ แล้วเราก็ให้หม้อเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ สุดท้ายเราก็ใส่หัวกะทิแล้วก็เนาะรสชาติโอเค เดี๋ยวมาชิมดูก่อนเด้อ ถ้าไม่หวานก็เติมอีกได้นะคะเนาะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเนาะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะมันบวชเราน่าทานไหมคะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีนะคะแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ เขาจะมีความข้นขึ้นมาอีกเนาะ พูดถึงน้ำน้ำของขนมนะคะเนาะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงแล้วก็โอเคนะ สุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆอันนี้เราใส่ใส่ใบเตยเพื่อความหอมเนาะ เราต้มมันใส่กับหางกะทิแล้วนะคะเพื่อนๆประมาณ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาพาเพื่อนๆมาทำ มันบวชนะคะ ตอนนี้คือเราต้มมันกับหางกะทิ นี่ค่ะสุกแล้วเนาะ นี่ค่ะ สุกแล้ว ทำชิ้นใหญ่พอดีคำนั่นแหละค่ะ ก็คือได้เลยนะคะทุกคน เราใส่ได้แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาจะเติมเออ อ้าว แก๊สดับไปเลย สุดท้ายนะสิบนาทีนี่แหละเพื่อนๆอันนี้คือ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำตาล เดี๋ยวมาชิมดูก่อนเด้อ ถ้าไม่หวานก็เติมอีกได้นะคะเนาะ เนาะรสชาติโอเค จะแตกมันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆยังมาจะปิดแก๊สแล้วนะ โอเคปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆนี่มันบดของเรา แล้วเราก็ให้หม้อเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ สุดท้ายเราก็ใส่หัวกะทิแล้วก็เนาะ เราใส่ใบเตยเพื่อความหอมนะคะเพื่อนๆสิบนาทีนี่แหละเพื่อนๆอันนี้คือ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำตาลมีเนาะก็เลยใส่ใส่น้ำตาลทรายแดงแทนนะคะทุกคน นี่นี่เดือดแล้วเนาะก็ให้ น้ำตาลละลายแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเนาะรสชาติโอเค จะแตกมันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆนี่มันจะปิดแก๊สแล้วนะ โอเคปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆนี่มันบดของเรา เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเนาะเนาะ ได้แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาจะเติมเออ อ้าว แก๊สดับไปเลย สุดท้ายนะก็คือได้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะชิมดูเนาะถ้าถ้าเขาไม่หวานเราก็ เดี๋ยวมาชิมดูก่อนเด้อ ถ้าไม่หวานก็เติมอีกได้นะคะเนาะ โอเคได้แล้วเนาะ เราไม่ต้องหวานมากนะคะทุกคน สีสันน่าทานนะคะทุกคน เกลือก็ได้แล้วเติมอีกก็ได้เนาะน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วใส่เอ่อ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็จะหอมนะคะ แต่วันนี้ยังไม่ไม่ ใบเตยเพื่อความหอมนะคะ เดี๋ยวยายมาจะตัก ให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ ว่า มันบดเราน่าอร่อยแค่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะยายมาจะทำให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะ เราใส่ใบเตยเพื่อความหอมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาพาเพื่อนๆมาทำ มันบวชนะคะ ตอนนี้คือเราต้มมันกับหางกะทิ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเนาะเนาะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเนาะเนาะ โอเคได้แล้วเนาะ เราไม่ต้องหวานมากนะคะทุกคน สีสันน่าทานนะคะทุกคน เกลือก็ได้แล้วเนาะรสชาติโอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาพาเพื่อนๆมาทำ มันบวชนะคะ ตอนนี้คือเราต้มมันกับหางกะทิสิบนาทีนี่แหละเพื่อนๆอันนี้คือ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำตาล ก็คือได้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะชิมดูเนาะถ้าถ้าเขาไม่หวานเราก็ใบเตยเพื่อความหอมนะคะ เดี๋ยวยายมาจะตัก ให้เพื่อนๆดูเนาะคะเนาะ ว่า มันบดเราน่าอร่อยแค่นะ สุกแล้วเพราะว่ายายไม้ต้มได้แล้วประมาณสิบนาทีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะ โอเคได้แล้วเนาะ เราไม่ต้องหวานมากนะคะทุกคน สีสันน่าทานนะคะทุกคน เกลือก็ได้แล้ว ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะเพื่อนๆถ้านานไปเดี๋ยวก็ค่ะทุกคน สุดท้ายเราก็จะเติมนี่หัวกะทิ เติมไปเลยเพื่อนๆหัวกะทินะคะเพื่อนๆเนาะรสชาติโอเค ทินะคะเพื่อนๆ กับหางกะทิ มันยายไม้น่าจะสุกแล้วเนาะ สุกแล้วเขาก็จะนิ่มนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะเพื่อนๆถ้านานไปเดี๋ยวก็ทินะคะเพื่อนๆ กับหางกะทิ มันยายไม้น่าจะสุกแล้วเนาะ สุกแล้วเขาก็จะนิ่มนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ให้หม้อเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ สุดท้ายเราก็ใส่หัวกะทิแล้วก็นะคะเพื่อนๆ กับหางกะทิ มันยายไม้น่าจะสุกแล้วเนาะ สุกแล้วเขาก็จะนิ่มนะคะเพื่อนๆจะแตกมันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆยายไม้จะปิดแก๊สแล้วนะ โอเคปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆนี่มันบดของเราสิบนาทีนี่แหละเพื่อนๆอันนี้คือ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะทุกคน ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำตาลจะแตกมันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆนี่มันจะปิดแก๊สแล้วนะ โอเคปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆนี่มันบดของเรา นี่ค่ะสุกแล้วเนาะ นี่ค่ะ สุกแล้ว ทำชิ้นใหญ่พอดีคำนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วเนาะ นี่ค่ะ สุกแล้ว ทำชิ้นใหญ่พอดีคำนั่นแหละค่ะ แล้วเราก็ให้หม้อเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ สุดท้ายเราก็ใส่หัวกะทิแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะมันบดเราน่าทานไหมคะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีนะคะแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเราก็ให้หม้อเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ สุดท้ายเราก็ใส่หัวกะทิแล้วก็เติมอีกก็ได้เนาะน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วใส่ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็จะหอมนะคะ แต่วันนี้ยายมาไม่ได้แบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวยายมาจะเติมเออ อ้าว แก๊สดับไปเลย สุดท้ายนะ โอเคได้แล้วเนาะ เราไม่ต้องหวานมากนะคะทุกคน สีสันน่าทานนะคะทุกคน เกลือก็ได้แล้วมีเนาะก็เลยใส่ใส่น้ำตาลทรายแดงแทนนะคะทุกคน นี่นี่เดือดแล้วเนาะก็ให้ น้ำตาลละลายแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็คือได้เลยนะคะทุกคน เราใส่ แล้วเราก็ให้หม้อเดือดอีกรอบนึงแล้วก็ สุดท้ายเราก็ใส่หัวกะทิแล้วก็สิบนาทีนี่แหละเพื่อนๆ